สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผม
อ่าสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมผมแทนนะครับ
อ่านกหวีดค่ะ
วันนี้ก็กลับมาเจอพวกเราสองคนอีกเช่นเคยในรอบหลายเดือนเลย
เจอ เจอพี่แทนคนเดียว
อ่า <laughs> เจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างสลับกันไป
ค่ะก็
วันนี้ก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นเนาะช่วงอันนี้ก็เป็นช่วงปลายเดือนของเดือนกรกฎาคมแล้ว
ใช่ โค้งสุดท้ายของเดือนนี้จ้ะ
อ่า
เฮ้ยขอรอแป๊บหนึ่งให้คนเข้ามา
ใช่ วันนี้ให้คนถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ท่านใดที่รับชมอยู่นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราเช็คเสียงเช็คภาพด้วยนะครับ
จ้า
พิมพ์หนึ่งถ้าเสียงดัง
ค่ะ
ถ้าเสียงไม่ดังพิมพ์สองภาพชัดพิมพ์สามถ้าภาพไม่ชัดพิมพ์สี่ได้เลยหนึ่งสองสามสี่
ก็ ก็คือคนดูอะจำไม่ได้แล้วนะอะไรหนึ่งสองสามสี่
อ่า test ภาพ test เสียงกัน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า มีเพื่อนญาติพี่น้องท่านใดที่สนใจจะซื้อแท็บเล็ตใหม่ มือถือใหม่ อ่าแล็ปท็อปใหม่อะไรเงี้ย ก็แนะนำของ
อืม
HUAWEI ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เขานิดนึงนะครับ
จะไป
อ่า
วันนี้เราจะพูดแบบรวดเร็วแบบ wrap up
ใช่
ไม่ได้เจาะจงอะไรลึกซึ้งนะคะ
ใช่เราจะไม่เจาะสเปคกันละเอียดมากเลย แต่ว่าเราจะมาพูดถึงโปรโมชั่นราคารุ่นอะไรประมาณนี้
ราคาเท่าไหร่ของแถมอะไรอย่างนี้ดีกว่ารุ่นไหนแถมเอ่อซีรีส์คอมตัวนี้กี่รุ่นรุ่นไหนบ้างอะไรอย่างนี้
ถูก ถูกต้อง อันนี้ก็เริ่มกันที่โปรโมชั่นของ
อ่ะ
Super Device Season กันนะครับ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับ ตัวสำหรับตัวเริ่มต้นก็จะเป็นตัว HUAWEI นะครับ เป็น MateBook Series นะครับ เป็นตัว D ดี
นี่เอาเลยเหรอ
สิบห้า ใช่
เออ
เริ่มเลย
<laughs> ไป
งงมาก เราจะเราจะรีบไปรีบกลับเพราะว่าคอแห้งแล้ว
ปึ้ง
<laughs> อ่า ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราให้ฟัง
โอเค เริ่มที่ตัวเบสบุ๊กดีสิบห้าไปเลยค่ะพี่แทนปึ้ง
ใช่ ตัวที่จัดโปรโมชั่นก็จะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะ จะเป็นตัว ไอ ห้า ทั้งหมดเลย จะมีทั้ง
อือหือ
Gen สิบแล้วก็ Gen สิบเอ็ด ส่วนตัว Gen สิบ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ลด สองพัน เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับ ดี สิบห้า ไอ ห้า แรม แปด สองห้าหก
อืม
ส่วนอีก สอง รุ่นจะเป็นตัวใหม่นะครับ ที่เอามาจัดลดราคาของเดือนนี้
เจนสิบเอ็ด
ใช่ เป็น Gen สิบเอ็ด ทั้งคู่
อืม
ตัวแรกนะครับ จะเป็น แรม แปด สองห้าหก อ่า ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ลดมา สองพัน จาก สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัว แรม แปด ห้าหนึ่งสอง ความจุจะเยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้ลดสองพัน
อืม
เหมือนกันจาก สองสี่เก้าเก้าศูนย์ ลดไปเลย สองพัน เหลือ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อ่า ตัวต่อมาเลยใช่
แรปจริงโอเคค่ะต่อมาเป็นตัว ดี สิบสี่ นะคะ ดี สิบสี่ อันนี้เราจะอยู่สองรุ่นด้วยกัน จะเป็น Intel ทั้งคู่เลย มี ไอ สาม แล้วก็ ไอ ห้า นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ Gen สิบ กับ Gen สิบเอ็ด
อ่าฮะ
มาเริ่มที่ตัว ไอ สาม Gen สิบ ก่อนนะคะ ไอ สาม Gen สิบ ตัวนี้ให้ แรม กับ รอม อยู่ที่ แปด นะคะแปด แรม แปด รอม สองห้าหกอ่ะราคาปกติ
อือฮึ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลดราคามาเลย สองพัน เหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
อ่า
อ่ะตัวต่อมาเป็น ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้นะคะให้แรมอยู่ที่ แปด และรอมอยู่ที่ ห้าหนึ่งสอง นะคะ
อ่าฮะ
อันนี้ราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดราคาลงมา สองพัน นะคะ เหลือ สองหมื่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็แถมมันก็เลยเป็นตัว Huawei Backpack นะคะ หรือว่ากระเป๋าใส่แล็ปท็อปนั่นเอง
ถูกต้องสำหรับตัวต่อมาลูกค้าสำหรับอยากได้สเปคสูงขึ้นมาไว้ทำงานตัดต่อนู่นนี่นั่นอยากได้จอ สอง เค ที่มีความละเอียดคมชัดนะจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกัน
เยอะจริง MateBook สิบสี่
ใน ใน สองตัวแรกใช่ สอง ตัวแรกจะเป็นซี
อืม
พี ยู ของ เอ เอ็ม ดี นะครับ จะเป็นตัว สี่พันหกร้อย เอช นะครับ ตัวนี้ แรม แปด
อือหือ รอมห้าหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งสองใช่ ตัวนี้ลดราคา สองพัน จาก สองเจ็ดเก้าเก้าศูนย์ เหลือ สองห้าเก้าเก้าศูนย์ อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวใหม่ตัว เอ เอ็ม ดี ห้าพันห้าร้อย ยู ตัวนี้ก็ได้แรมมาที่ สิบหก จิก ห้าหนึ่งสอง เหมือนกัน แล้วก็จากปกติ
อือหือ
สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลดไปเลย สองพัน เหลือ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เธอฉันขำเธอ
อ่า
เธอแรปโยม
อีกสองตัว อีกสองตัวนะครับ จะได้กระชับลูกลูกค้าจะได้ไว เพราะว่ารุ่นมันเยอะ สี่ ตัวแน่
โอเค
สำหรับอีกอีกสองรุ่นนะจะเป็น Intel Core ไอ ห้า จะเป็น Gen สิบเอ็ด ทั้งคู่ อ่า Gen สิบเอ็ด
อ่าฮะ
ทั้งคู่ แรม แปดห้าหนึ่งสอง
อืม
ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ลด ห้าพัน บาท จาก สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลด ห้าพัน เยอะมาก
อืมเยอะจริง
แล้วก็อีกตัวหนึ่งราคาปกตินะ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ วันนี้ลดให้ลูกค้าเลย สี่พัน เหลือ สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นตัว
โอ้
Core ไอห้าใช่
touch screen ได้ด้วย
ทัชสกรีน สิบหก
อืม
ห้าหนึ่งสอง แถมเหมือนกัน Huawei Backpack
อ่า
อ่า ตัวต่อมาเลย
ตัวต่อมานะคะเป็น MateBook สิบสี่ เอส นะคะสำหรับตัวนี้บอกก่อนว่าอ่ะ touch screen ได้เหมือนกันแต่ว่าสเปคจะสูงขึ้นมาหน่อย
อือฮึ ใช่
อ่าแล้วก็สำหรับตัวนี้นะเป็น Intel นะคะ Intel Core ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด
อือฮึ
แรม แปด รอม ห้าหนึ่งสอง นะคะ ตัวนี้ปกติราคา สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดให้ลูกค้าไปเลยนะคะ สี่พัน บาท เหลือ สามหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็แถมฟรีกระเป๋า Huawei Backpack นั่นเองนะคะ ไว้ใส่แล็ปท็อป
ถูก ต้องสำหรับตัวสเปคคลาสสูงขึ้นมาจะเป็น สิบสี่
อ่า
เอส แล้วก็ตัวต่อมาเลยที่เราใช้อยู่
อันนี้หมดไปแล้วสำหรับ MateBook
ใช่ ตัวต่อมาจะเป็นตัว MatePad ที่ผมใช้อยู่นั่นเอง
อ่ะ
ตัว MatePad Pro สิบสองจุดหก นิ้ว ตัวนี้น่าจะเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ ตัวสเปคสูงเลยแหละ ลำโพง แปด ตัว
สเปคดีสุดแล้วสำหรับตอนนี้
แรมแปดสองห้าหก ตัวนี้จะมีด้วยกัน สอง รุ่นย่อยนะครับ ตัวที่ใช้อยู่จะเป็นตัว Space Gray นะครับ ตัวนี้ราคาปกติ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ก็จะลดไปเลยเหลือ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมเป็นตัว Smart Magnetic Keyboard มูลค่า หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็อีกรุ่นนึง
ปัง
ถ้าลูกค้าอยากได้ของแถมครบเนาะ
เป็นสีเขียว
อ่า เป็นสีเขียวปาปากกากับ
Fresh Gray
อ่า S Pencil Gen สอง มีให้ในกล่อง
อือฮึ
จาก สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดไปเลย สี่พัน เหลือ สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัวสีเขียวนั่นเอง
ลดก็เยอะ แถมก็เยอะเออ
ของแถมแพงมากอะเป็นหมื่นอะ
อืม
อ่า
โอเคค่ะ ต่อมานะคะเป็น MatePad สิบเอ็ด เมื่อกี้ MatePad Pro เนาะหน้าจอ สิบสองจุดหก อันนี้เป็นหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ โอเค ตัวนี้ก็มีสองสีด้วยกันก็คือสีฟ้ากับสี Space Gray
ถูกต้อง
อ่าสำหรับสีฟ้านะคะ อันนี้จากปกติราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ลดไปเลยนะคะ หนึ่งพัน บาท เหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งแรมกับรอมก็เป็นตัวแรมอยู่ที่
หก
หก แล้วก็รอม
ร้อยยี่สิบแปด
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะคะ
อ่า
ก็ของแถมตัวนี้ก็จะเป็นปากกานะคะ M Pencil Gen สอง
ถูกต้อง
อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็น Space Gray นะคะ Space Gray เนี่ยจะปกติปกติราคา หนึ่งหมื่นเก้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ลดให้ลูกค้าเลย สองพัน บาท เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็
อือฮึ
แถมนะคะตัวเขาเรียกว่าอะไร Smart Keyboard อ่า Magnetic Keyboard นะคะ
อือฮึ
ตัวนี้เพราะว่าในกล่องของตัวนี้เนี่ยจะมีปากกา M Pencil Gen สอง ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็
อ่าถ้าเกิดได้สองอย่างเลยเนาะ
ใช่ แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกตัว MatePad สิบเอ็ด ที่จัดรายการเนี่ยทั้งสองตัวเลยเนี่ยจะเป็น Wi-Fi นะคะ แรมกับ ROM เท่ากัน แรมหก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจ้ะ
ต่างที่สีต่างที่ของแถมอ่า
ใช่ ต่างสีต่างของแถมเฉย
แล้วก็เมื่อกี้ก็ราคาสูงไปแล้ว อันนี้มาสำหรับอ่าราคากลางๆ เริ่มต้นเริ่มต้นบ้างสเปคสำหรับสเปคดีๆนะ
ๆอืม
ตัวนี้จะเป็น Huawei MatePad สิบจุดสี่ นะครับ มีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันก่อน ก็จะเป็นตัว Wi-Fi บางคนไม่อยากได้ไม่อยากได้ใส่ซิม
อือฮึ
ตัวนี้ให้แรมมาที่ สี่ จี ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Wi-Fi อย่างเดียวพี่ไม่ได้ออกไปไหน แนะนำตัวนี้เลย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ลดราคามาแล้ว แล้วก็ตัวถัดมาก็จะเป็นตัว
อือฮึ
แอล ที อี แรม สี่ ความจุ หกสิบสี่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดมา หนึ่งพัน บาทจาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้แรม
อือฮึ
สี่ หกสี่ หมื่นต้นๆ แล้วก็ตัวใหม่จะเป็นตัว Huawei MatePad สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็น สิบจุดสี่
อือฮึ
แรม สี่ร้อยยี่สิบแปด ทวีคูณเลยเหมือนตัวเมื่อกี้ สองตัว หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใส่ซิมโทรได้จะไปไหนมาไหนก็ช่าง ใส่ซิมโทรได้มีเน็ตเล่นตลอด
อืม
ที่สำคัญนะครับ ของแถมทั้งหมด สาม รุ่นเหมือนกันเลย ตัวเป็นสมาร์ทคีย์บอร์ดนะครับ สองหมื่น เอ้ย สองพันสองร้อยเก้าสิบบาทใช่
เก้าสิบบาทแต่ว่า
เป็นคีย์บอร์ดบลูทูธ
อ่า ใช่ แต่ว่าตัวสำหรับตัวที่เป็น สิบจุดสี่ มันจะเป็นคีย์บอร์ดที่ต้องชาร์จต่างหาก
ต้องชาร์จไฟแยก
อ่า ไม่ ไม่เหมือนกับตัว
สิบเอ็ดเนาะ
เอ่อใช่
แล้วก็ สิบสอง เมื่อกี้
ใช่ อันนั้นจะชาร์จแบบ
อ่า
magnetic ก็คือชาร์จจากไฟจากตัว MatePad ได้เลย
อ่าฮะ
อ่า โอเคค่ะ ต่อมา ลดราคาย่อมเยาลงมาหน่อย อ่า ตัวนี้จะเป็น Huawei ที สิบ เอส อ่า
อือฮึ
ที สิบ เอส เนี่ยก็จะจัดอยู่สองตัวด้วยกันนะคะ เป็น แต่เป็น แอล ที อี ทั้งคู่ ใส่ซิมได้ทั้งคู่นะคะ จะมี จะมีตัว แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กับตัว แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ
อ่าฮะ
เริ่มที่ตัว แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ตัวนี้เนี่ย จากปกตินะคะ ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ลดให้ลูกค้าไปเลย หนึ่งพัน บาทนะคะ เหลือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนอีกหนึ่งตัวนะคะ
อืม
และที่เป็นตัว แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย อันนี้เนี่ยจะปกติราคา เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ลดไปเลย หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน เหลือ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
อ๋อ เยอะมากๆ ลดตัวละพันเลยทีเดียว
ใช
แต่ค่วามจุเยอะนะแล้วก็
อันนี้สำหรับปากกลางๆ ต่อมามาตัวแบบสำหรับ
เด็กๆอ่าส่วนส่วนมากขายเด็กขายผู้ใหญ่ได้
ใช่ ไม่ต้องแบบไม่อยาก
อันเนี้ยราคาไม่ต้องสูงมาก แค่ต้องอ่านหนังสือ ต้องการดูการ์ตูน ต้องการดู YouTube อย่างเดียว จะเป็นตัว Huawei ที สิบ นะครับ ตัวนี้หน้าจอจาก
อืม
เก้าจุดเจ็ด
อืมฮึ
แต่ว่าขนาดตัวเครื่องเท่ากับตัว ที สิบเอ็ด นะ ใส่เคสด้วยกันได้ อ่าตัวนี้ด้วยกันมีทั้งหมด
อืมฮึ
สอง รุ่น Wi-Fi แล้วก็ สี่ จี แรมสอง
อืม
ความจุ สามสิบสอง ทั้งคู่เท่ากัน ต่างกันที่ Wi-Fi แล้วก็ สี่ จี
อืม
ตัว Wi-Fi เริ่มต้นที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้ลดไปเลย ห้าร้อย เหลือ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ตัวใส่ซิมโทรได้
อืม
อ่า ราคาจะต่างที่พันหนึ่ง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลดไปเลยห้าร้อย
อืม
เช่นเดียวกัน เหลือ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเอง เรียกได้ว่าคุ้มมากๆกับ
อืม
Huawei ที่ราคาประมาณนี้
อ่า และตัวสุดท้ายนะคะสำหรับในรุ่นของ MatePad ของเราที่จัดรายการอยู่นะคะ ก็จะเป็น MatePad ที แปด Kids Edition นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ย เป็นตัว แอล ที อี คือใส่ซิมได้จาก
อือฮึ
อ่า แล้วก็ตัวแรมรอมเนี่ยเป็นแรมสองรอมรวนหมดแล้วเนี่ย แรมสองรอมสิบหกนะคะ
ถูกต้อง
อันนี้เนี่ยจากปกติราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลดให้ลูกค้าเลยนะคะ เหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็
อืม
ที่สำคัญเลยเนี่ย อ่า รุ่น Kids Edition เขาจะมีเคส
อ่า
สำหรับเด็กให้อยู่แล้วนะคะ
ใช่
เป็นเคสมัน
ถูกต้องเคสกับปากกา
อ่า เป็นเคสกับปากกามาให้ แล้วก็รอบนี้เราจะมีแถมเป็นตัว Baby Bus ตุ๊กตาน้องหมีแพนด้านะคะ Baby Bus อ่าน่ารักน่ารักให้หนึ่งตัว
อันนี้เด็กๆน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว อ่า
ใช่
อันนี้ก็
ไหนๆก็พูดถึง Kids Edition แล้วบิดพูดรวบเลยทีเดียวแล้วกันนะคะ แล้วก็ตัวที่จัดร่วมด้วยก็จะเป็น
อ่าฮะ
Watch Kit Watch Kit สี่ ใช่ไหม
อ่าวาคิสี่โปรใช่
Kids Edition เหมือนกัน อ่า Watch Kit สี่ Pro นะคะ เอ่อ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นนาฬิกาที่สามารถใส่ซิมได้ อ่า ไว้สำหรับแบบ อ่ะ ตามลูกตามหลานดูว่าลูกหลานอยู่ไหนอ่ะ ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะคะ ราคาเท่ากันเลยจาก หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลดลงมานะคะ เหลือ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมตุ๊กตา Baby Bus เหมือนกันเลย เป๊ะๆโอเคค่ะ
อ่าถูกต้อง
ต่อมาพี่เทน
สำหรับมือถือในรุ่นแรกนะครับก็จะเป็นตัว Huawei พี ห้าสิบ Pocket นะครับ ตัวนี้มาด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นเลย ตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว อ่าเขาเรียกอะไรนะ Premium Edition ตัวสี
อืม
Premium Gold ตัวนี้มาพร้อมกับตัว แรม สิบสอง ห้าหนึ่งสอง ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับสีทองนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับมาพร้อมกับตัว
ขาว
แรม แปด สองห้าหก ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็แถมเพิ่มเติมเป็นตัว
จ้ะ
Watch จี ที ทู Pro ที่ผมใส่อยู่ ตัวนี้ราคา
อืม
แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมไปเลย
ปังปังจุกจุก
อ่าปังมากๆเลย ตัวต่อมาเลย
อ่า ต่อมานะคะ เป็นตัวขายดีของเราเลยในเดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยนะคะ ก็คือ Nova เก้า เอส อี ค่ะ อันนี้บอกเลยว่า แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
อ่าฮะ
ก็คือจุกๆ แถมรองรับ Super Charge ด้วย หกสิบหก วัตต์นะคะสำหรับตัวนี้
อ่า
อ่ะ อันนี้นะคะสำหรับเดือนโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จาก เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลดราคานะคะ เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ก็คือลดไปเยอะๆเลย
ลดเยอะมากถูกต้องตัวต่อมาเลยก็จะเป็นตัวขายดีรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัว
อ่ะ น้องใหม่ล่าสุด
Huawei Nova วาย เจ็ดสิบ นั่นเอง เป็นตัวขายดีเพราะว่าให้จอที่ใหญ่แล้วก็แบตเตอรี่ที่เยอะแถมยังชาร์จเร็วอีกต่างหาก ตัวนี้จะเป็นราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้จะเป็นราคาปกตินะ แต่ว่าเป็น New Product สเปคดี ขายดีอีกตัวหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
มีสองสีด้วยกัน
อ่ะ
มีสีดำแล้วก็ Starry Blue อ่า มีสองสี
จ้า
แล้วก็
อ่า
โปรโมชั่นถัดมาเลยนะครับ จะเป็นตัว Watch Series Smart Watch ต่างๆนะครับ
เข้าสู่นาฬิกาแล้วเนาะโทรศัพท์หมดแล้วมา
ถูกต้อง สำหรับ จี ที สาม ซีรีส์แรกนะครับ จะเป็นตัว จี ที สาม อันนี้มาทั้งหมดด้วยกัน สาม รุ่นเป็นตัวแรกเลยครับ จะเป็นตัว Runner ราคาปกติจะอยู่ที่
อือฮึ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ลดไปเลยพันหนึ่งสำหรับเดือนนี้ เหลือแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อือฮึ
บาท ตัวถัดมาก็จะเป็นตัว Huawei จี ที สาม Classic นะครับ เป็นตัวเรือนสีเงินสายสีน้ำตาลสายหนัง
ใส่หนัง อืม
ตัวนี้จาก แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ลด ห้าร้อย เหลือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ตัวที่ขายดีตลอดกาลจะเป็นตัว จี ทีสาม
Active
Active สีดำ ตัวเรือนสีดำสายซิลิโคนสีดำสามารถลงน้ำได้เลย ตัวนี้ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ลด ห้าร้อย เหลือ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ
จ้า
บาทนั่นเอง
อ่า ต่อมานะคะจะเป็น Watch จี ที สาม Pro น้องใหม่ของเราอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้เกริ่นง่ายๆเลยคือมีสองหน้าปัดมีสองขนาดนะคะ มี สี่สิบหก มิล แล้วก็เอ่อสี่สิบสาม มิลนะคะสำหรับตัวหน้าจอนะหน้าปัดนะคะ แล้วก็สำหรับสองรุ่นเอ่อตัวรุ่นนี้สี่รุ่นนี้ก็จะรองรับฟังก์ชันใหม่นะคะสองฟังก์ชันก็คือ Free Diving นะคะ แล้วก็อ่าอีก ฟังก์ชันหนึ่งจะเป็นการวัดวงสวิงสำหรับตีกอล์ฟนะคะ
ถูกต้อง
โอเค เรามาเข้าสู่ราคาเลย ราคาสำหรับ สี่สิบหก มิลนะคะ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็หน้าสำหรับหน้าปัด สี่สิบสาม มิลเนี่ย อันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้จะไม่มีส่วนลดแต่จะมีของแถมให้นะคะ ก็คือฟรีบัตร สี่ ไอ นั่นเอง มูลค่า สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ถูกต้อง
ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวของแถมนะคะ อันนี้อยู่ที่หน้าร้านด้วยว่า เอ่อ ของ เพราะของมันมีจำนวนจำกัดเนาะถ้าหมดแล้วก็คือหมดเลยนะจ๊ะ
ถูกต้อง ใช่ครับสำหรับตัวต่อมาเลยก็จะเป็นตัว
โอเคค่ะ
Watch Fit ทั้งสองรุ่นนะครับสำหรับ Watch Fit แรกเลยนะครับจะมีส่วนลดให้ลูกค้าห้าร้อยอยู่แล้วปกติสองเก้าเก้าเก้าลดไปเลยห้าร้อยเหลือ
อืม
สองสี่เก้าเก้านะครับมีด้วยกันทั้งหมดสามสีนะตอนนี้จะมีสีดำสีฟ้าแล้วก็ชมพูอ่า
จ้ะ yes
แล้วก็ Watch Fit สองตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่เลยหน้าจอใหญ่ขึ้นแล้วก็เพิ่มเติมเป็นการรับสายโทรคุยได้อ่าแล้วก็มาด้วยกันทั้งหมดสามสีสีดำชมพูฟ้าสีขายดีก็ฟ้าดำอยู่แล้วอ่าชมพูมีบ้าง
จ้ะ อืม
อันนี้ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จะไม่มีส่วนลดให้ แต่ว่าจะมีของแถมเพิ่มเติมให้เป็นตัว HUAWEI Scale สาม
อือหือ
อ่า เรียกได้ว่าของแถม เจ็ดเก้าเก้า สามารถใช้งานเกี่ยวกับการชั่งน้ำหนักได้ในแอปเดียวกันเลย HUAWEI Health นั่นเอง
จ้ะ
ตัวต่อมาเลยจะเป็นตัว Vision S อ่า
อ่า ตัว Vision S นะคะ ของเรามีสองขนาดด้วยกันนะคะสำหรับ ไซส์แรกนะคะจะเป็น อ่ะ มีสองไซส์ดิ มีสองหน้าสองขนาดหน้าจอหกสิบห้า
ถูกต้องมีสองไซส์
กับ ห้าสิบ อะไร เริ่มเบลอแล้วนะคะ ตอนนี้
ใช
ค่นไลฟ์ก็เริ่มเบลอแล้ว มีหน้าจอ หกสิบห้า นิ้ว แล้วก็หน้าจอ ห้าสิบห้า นิ้ว เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากตัวหน้าจอ หกสิบห้า นิ้วก่อนหน้าจอหกสิบห้า
อือฮึ
นิ้วนะคะ อันนี้ราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลดให้ลูกค้าไปเลย สามพัน บาท เหลือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งของแถมนะคะ ก็จะเป็นกล่อง True ไอ ดี หนึ่งกล่อง แล้วก็เป็น MatePad นะคะ สิบจุดสี่
ถูกต้องครับ เป็นตัว
อ่า เป็นตัว Wi-Fi
แรมสี่หกสี่ Wi-Fi อ่า
อ่า ใช่นะคะสำหรับตัวอันนี้นะ แล้วก็ต่อมานะคะในไซส์หน้าจอขนาด อ่า ห้าสิบห้า นิ้ว อ่า ห้าสิบห้า นิ้วเนี่ย จากปกติราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ลดให้ลูกค้าไปเลย สองพัน บาท เหลือ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ของแถมนะคะ เหมือนเดิมเลย กล่อง True ไอ ดี นะคะ แล้วก็
ตัว ทีแปด
เอ่อตัว อ่า ที แปด นะคะ อันนี้จะเป็น
อ่า
แรมสอง รอมสิบหก อ่า สำหรับเป็นแผ่น ที แปด นะคะ เป็นรุ่น Wi-Fi เนาะ
ถูก ถูกต้องครับสำหรับตัวนี้ก็เรียบร้อยไปแล้ว ตัวต่อมาเลยนะครับ จะเป็นตัว HUAWEI Sound Joy ตัวนี้มาด้วยกันทั้งหมด
อ่า
สองสีนั่นเอง เพราะว่ามีสีเขียวแล้วก็สีดำเป็นตัวขายดีมากๆ
ใช่
ตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องเสียงนะ เพราะว่าร่วมมือกับตัว d ิ v เล่อ่า
ใช่
เป็นแบรนด์เครื่องเสียงระดับโลกชั้นนำเลย
อืมชั้นนำของโลก
ราคาขายจริงๆก็เป็นแสนอะเออ
เนอ
ของโลกระดับชั้นนำ
เออ
ว่าไปไปวนมาละลิ้นพันกัน
เราว่าเราน่าจะเบลอๆกันเลยนะทั้งสองคน
ไลฟ์เพลินไปหน่อยวันนี้
อ่า
อ่าตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่
โอเคจ้ะ
สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ลูกค้าสามารถ mix and match สีได้ เขียวเขียวดำดำดำเขียวดำเขียวอะไรเงี้ยก็ว่ากันไป
อือฮึ
ซื้อคู่ก็สามารถผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนได้ หรือซื้อเดี่ยวก็สามารถผ่อนได้ขึ้นอยู่กับบัตรด้วยอีกทีหนึ่งมาสอบถามปัญหา เอ้ย มาสอบถามบัตรต่างๆที่ ไลน์แอดได้เลยที่เราขึ้นให้อยู่ หรือว่าข้อมูลต่างๆ
อ่า
สามารถทักมาถามก่อนโทรถามก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้ ว่ามีโปรอะไรบ้าง
ได้จ้ะ ก็โอเคค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้
ใช
ก็จะมีประมาณนี้นะคะ
่
ก็ สามารถเข้ามาสอบถามได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งช่องทางการติดต่ออ่ะเดี๋ยวบอกก่อนแล้วกันก่อนที่จะให้ลูกค้าแบบติดตามนะคะ ก็ สำหรับ ปลายเดือนนี้ ก่อนที่จะจะลากันไปนะคะสำหรับสิ้นเดือนช่วงปลายปลายเดือนนี้เราจะมีเปิดตัวสินค้าใหม่ นะคะ หลายตัวเลยไม่ว่าจะจะอยู่ในตระกูล
ใช่น้ำ
MateBook เอ่อหูฟัง
เมดวี เมดวิว
เอ่อ
อะไรงี้มีหมดเลย
หรือว่าเป็น MateView ใช่ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง ส่วนช่องทางการติดต่อนะคะ หรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารของพวกเรานะคะ ก็จะมีหนึ่งเลยก็คือเพจ Facebook ที่เรากำลังไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือ HES by Lecom นะคะ Central Eastville กับ
ใช่
ช่องทาง YouTube YouTube ก็จะเป็น HES Central Eastville
ท่อนวิว อ่า
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็จะเป็น TikTok อันนี้ก็ลงคลิปสั้นๆนะคะ เข้าใจง่ายๆขำๆไปนะคะ ก็ search HES Central Eastville ทั้งสามช่องทางเลยก็จะเจอเลยนะคะ
ก็เจอ แล้วก็จะเจอพวกเราทุกคนอยู่ในนั้น
ใช่ หรือถ้ามีข้อมูลอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ สามารถ แอดไลน์ Official ของทาง หน้าร้านเราได้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยหรือว่าก็จะมีข้อมูลโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยคอยส่งให้ลูกค้าตลอดนะคะ
ถูกต้อง
โอเค
สำหรับวันนี้พวกเราสองตัว
พวกเราสองตัวว่าสั้น จะบอกว่าพวกเราสอง
สำหรับ ขอตัว แล้วเรา
คือ ขำจริงอันเนี้ย โอเคสำหรับวันนี้
แป๊บหนึ่ง
เนี่ยแล้วก็ก็คือขำกัน ก็คือขายขำกันก่อนปิดปิดไลฟ์
โอ้ย เหนื่อย
โอเคค่ะ
อ่ะพูดเลย
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งหน้านะคะ ว่าจะมีข้อมูลอะไรมาให้ทุกคนนะคะ โอเค ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย